เรามาเราก็ได้เห็นความเสื่อมไปตามธรรมชาติใช่ไหมฮะ เห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจริงๆนี่เรากำลังอยู่ในดินแดนที่ได้ชื่อว่าเจริญสูงสุด ร่ำรวยมากๆ ทำด้วยทอง ทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยหมดเลย ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็ดูทุกวันนี้นะครับ สภาพจากผ่านมาแล้ว สองพันห้าร้อย กว่าปีนะฮะ สภาพเป็นอย่างนี้นะฮะ เย็นสบาย ทราบไหมครับว่าชาเนี่ย ในโลกใบนี้มีคำพูดคำเรียกชา มีแค่สองคำ รู้ป่ะ คือคำว่าชากับคำว่าที
แค่นี้เลย
มีแค่นี้ใช่ ทั่วทั้งโลกนี้มันจะมีอยู่แค่สองคำนี้ บางประเทศใช้คำว่าชา บางประเทศใช้คำว่าที มันมีแค่นี้เลยจริงๆ มันรับวัฒนธรรมมาเรื่อยๆเราก็ใช้คำเดิมอย่างเช่น เวลาไปไปโปรตุเกสไปอะไรเงี้ย ถ้าเราพูดคำว่าชาเขารู้เรื่อง ก็คือเรา
ตอนนี้เรามาอยู่ที่พุทธคยานะคะ ตรงนี้เรียกว่าสนามบินกายานะคะนะคะ ขออนุญาตเรียกหมอบีนะคะที่ให้เกียรตินะคะ ให้โอกาสในการมาดูแลนะคะ
ชีโกลีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ขอบคุณที่อุตส่าห์มาร่วมชะตากรรมด้วยกันนะฮะ เท่าที่ทุกคนพอทราบก็คือการมีทริปนี้เกิดขึ้นไม่ได้แบบอยู่ดีโผล่ขึ้นมานะฮะ พอดีมีตามโครงการจาริกธรรมตามรอยบาทพระศาสดานะครับ ของหลวงพ่อสำเริง แล้วเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้เจอท่านด้วยนะฮะ น่าจะเป็นโซนตรงลุมพินีใช่ไหมครับ มีเรื่องมีตรงนี้อะไรมาให้รู้ให้เห็นให้เล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็อาจจะต่างกับพระธรรมทูตนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่นิดอ่ะ คืออะไร อ่ะตรงตรงนี้นะฮะที่เขาเป็นสถูปก็ได้เป็นเจดีย์ก็ได้เนาะที่เป็นสัญลักษณ์เป็นตัวแทนที่เขาสันนิษฐานกันสันนิษฐานเฉยๆนะเพราะว่าจริงๆไม่มีใครรู้หรอกว่าบ้านนางอยู่ตรงไหนแบบ exactly ไม่มีใครรู้โอเคไหมอ่าแล้วมันก็ผ่านเวลามาตั้งหลายร้อยปีใช่ไหมสมัยพระเจ้าอโศกเนี่ยตอนที่เริ่มเข้ามาเนี่ยก็ผ่านไปหลายร้อยปีแล้วแล้วพระเจ้าอโศกเนี่ยก็ได้สอบถามใช่ไหมสอบถามนู่นนี่นั่นนี่นั่นสอบถามชาวบ้านอะไรเงี้ยก็มีการประมาณการเอาก็เลยสร้างจุดตรงเนี้ยเหมือนเป็นแลนด์มาร์คเอาไว้ให้รู้ว่าเอ้ยตรงนี้แหละน่าจะเป็นที่เอาไว้เป็นเครื่องระลึกถึงนางสุชาดาซึ่งตะกี้นี้มีเล่าให้ฟังคร่าวๆไหมว่านางสุชาดาคือใครนะอีกทีนะคนที่รู้สึกว่าอยากได้ผัวโอเคไหมฮะอ่าแล้วก็นั่งตั้งจิตอธิษฐานนะฮะแล้วก็เอาไปขอผัวนะฮะปรากฏว่าได้ผัวได้เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมาแก้บนใช่ไหมลูกชายด้วยพอได้เสร็จแล้วก็ต้องมาแก้บนใช่ไหมก็บอกว่าจะไปเอาเอาข้าวมธุปายาสที่ประกอบด้วยองค์ประกอบหกอย่างนมข้าวน้ำตาลเนยอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะ <laughs> จำไม่ได้ละหกอย่างเนี่ยเอามาผสมกันแล้วเป็นก้อนใช่ไหมจะเป็นก้อนนมนมนมถ้าใครเคยกินก็จะแบบอือหือ แปลกๆประหลาดประหลาดนิดนึงนะเขาก็จะเอามาแล้วก็ตั้งใจว่าเดินไปมีต้นต้นโพอยู่แล้วก็บอกว่าจะเอาข้าวอันนี้มาถวายเพื่อเป็นการตอบแทนที่ได้คุณสามีแล้วก็ลูกชายที่มีฐานะมีสติปัญญาเท่าเทียมกันก็เลยเอามาถวายปรากฏว่าตอนไอตอนอธิษฐานตอนแรกที่ยังไม่ได้อะก็ไม่ได้มีใครนั่งแต่พอได้แล้วปุ๊บเนี่ยพระพุทธเจ้านั่งอยู่ ก็เลยเอาไปถวายแล้วนึกว่าโอ้ทำไมแบบดูเปล่งปลั่งจังเลยอะไรเงี้ยก็คิดว่าเป็นเทวดาหุ้ยจะเป็นเทวดาอะไรก็ไปถวายพระพุทธเจ้าบอกฉันฉันไม่ใช่เทวดาฉันเป็นลูกกษัตริย์อย่างนี้อย่างนี้ ออกมาบำเพ็ญเพียรตรงนี้นั่นแต่ตอนนั้นเนี่ยณขณะนั้นน่ะยังไม่เป็นพระพุทธเจ้าโอเคไหมฮะเออยังแบบตั้งใจแล้วว่าจะมานั่งตรงต้นโพอย่างเงี้ยแหละแล้วก็จะบำเพ็ญแล้วจะเอาให้ได้เป็นครั้งสุดท้ายละเออแต่ยังไม่เป็นพุทธเจ้านะพอเสร็จพอฉันเสร็จเรียบร้อยเกิดอะไรขึ้นก็เดินตืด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 ไปแม่น้ำที่ตะกี้เราผ่านมาที่แม่น้ำนี่เขาบอกใสสะอาดกว้างขวางแบบอู้แม่น้ำใหญ่โตเพราะพญานาคอาศัยอยู่นะฮะโอเคไหมแล้วก็เอาถาดเนี่ยที่บอกเป็นทองคำเนี่ยเอาไปลอยปึ๊บ ลอยเสร็จเนี่ยก็เกิดเกิดอันนี้ตำนานก่อนนะก็คือเป็นการลอยทวนน้ำใช่ไหมทวนทวนทวนน้ำเสร็จแล้วก็ไปหย่อนจ้ำลงไปตรงไหนฮะไม่ใช่สะดือทะเลฮะ <laughs> คนละตำนานนะ เออถาดเดิมของใครมั่งพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆเนี่ยไปทับทับทับกัน สุดยอดมากเลยอ่ะทำมันไปรบกวนทำให้พญานาคชื่ออะไรฮะอ่านาคราชก็แบบเฮ้ยตกใจทำไมมีถาดลอยมาก็เลยตื่นคือขี้เกียจมากอ่ะนะเวลานางจะตื่นก็คือเวลาเดียวที่ถาดลงมาโอเคไหมฮะ ถาดมาปุ๊บก็จะตื่นตื่นแล้วโอ้โอเคแล้วกลับไปหลับต่อเพราะฉะนั้นการตื่นครั้งต่อไปของนาคตัวนี้อยู่ตอนไหนฮะพระศรีอริยเมตไตรแล้วก็ถึงจะตื่นแล้วก็โผล่ขึ้นมาอีกแล้วกลับไปนอนต่อประมาณนี้นะอันนี้ตำนานก่อนนะที่เราเรียนพุทธประวัติกันมาพอจำได้ไหมฮะใช่ใช่ใช่คือในตามความเชื่อเขาบอกว่ามันจะเป็นการ ตรัสรู้ที่เดียวกันแบบเดียวกันเสมอโอเคไหมฮะแต่จริงๆสาระที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือว่าคนคนหนึ่งเนี่ยที่จะตั้งจิตอธิษฐานได้แล้วมันทำอะไรได้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่เกิดจากว่าเราเดินไปแล้วเขาแบบยกมือไหว้ขอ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 นู่นขอนี่แล้วขอได้เนาะเพราะฉะนั้นการที่จะขออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีบารมีถึงจะขอได้บารมีที่ว่าคืออะไรบารมีคือการสะสมสิ่งนั้นเข้าใจสิ่งนั้นสะสมความประสบสิ่งนั้นมาเป็นเวลานานการที่จะมีจิตที่อธิษฐานเรื่องราวต่างๆได้เนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาก่อนทานอะไรอีกศีลอ่ะเนคขมมะอ่ะขันติอ่ะมีอะไรอีกสัจจะเยอะแยะหมดเลยคือแปลว่าการที่คนคนนึงจะไปขออะไรได้ประสบความสำเร็จอ่ะมันต้องผ่านบารมีขั้นต้นมาก่อนโอเคไหมฮะอ่าต้องมีศีลก่อนมีการบริจาคทานก่อนมีความอดทนอดกลั้นก่อนอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนเนี่ยพอมันผ่านเรื่องราวอย่างนั้นมาได้อ่ะการขอไม่ใช่เรื่องยากเพราะฉะนั้นไม่รู้แหละถ้าใครอยากขออะไรก็ตามจะสำเร็จไม่สำเร็จแปลว่าเราต้องได้สั่งสมบุญบารมีมาก่อนถึงขอสำเร็จโอเคไหมฮะไม่ใช่อยากจะขออะไรก็ขอได้นะประมาณนี้อ่านี่ก็เรื่องราวของพระนางสุชาดาขำๆเล็กน้อยนะตกลงใครเป็นคนมาสร้างนะ พระเจ้าอโศกใช่ไหมคนที่คนที่มีบันทึกว่าไอเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยคือพระถังซัมจั๋งโอเคไหมเออโดยการวัดว่าจากพุทธคยาหันหน้าไปทางทิศอะไรผมจำไม่ได้ละเดินมากี่ก้าวกี่ก้าวหนึ่งโยชน์มั้งอันเนี้ยโยชน์หนึ่งเท่าไหร่ละสิบหกกิโลหนึ่งโยชน์คือสิบหกกิโลนะเดินมาตรงนี้ทิศนี้แล้วขุดก็เลยเจอโอเคไหมจากบันทึกของพระถังซัมจั๋งคนที่มาขุดเจอในภายหลังแล้วก็มีการบูรณะคนแรกก็คือเป็นนักโบราณคดีชาวอังกฤษที่ตอนที่อังกฤษเข้ามาบุกยึดอินเดียใช่ไหมฮะชื่อเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮม โอเคไหมแล้วก็บูรณะเข้ามาเรื่อยๆอ่าเป็นคนแรกอ่าอ่าเขาบอกว่านางเป็นคนแรกที่ได้ถึงพระรัตนตรัยเพราะเกิดจากความเลื่อมใสในตัวของพระพุทธเจ้าแล้วนางก็มีความต่อเนื่องยาวนานมาถึงเดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งที่มีพระอรหันต์รูปที่เจ็ดที่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เนาะเดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่งเดี๋ยวว่ากัน